ชายคนนี้ชื่อติ๊ก อาชีพอิสระช่างซ่อมเบ็ดเตล็ด เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เมียหนึ่ง ลูกหนึ่ง ทุกวันนี้ชีวิตของเขามีความสุขมาก ที่ได้ดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ ได้กินดีอยู่ดี ลูกมีชุดนักเรียนใหม่ใส่ มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องตรงเวลา
พอฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนคงจะคิดว่าชีวิตของผมอะราบรื่นดีใช่ไหมล่ะ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ขอย้อนอดีตกลับไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว ชีวิตมันโคตรเศร้า
ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมลูก ค่าเช่าห้อง แถมของกินของใช้ก็ขึ้นราคา น้ำมันก็แพง อาชีพอิสระ แต่เงินไม่อิสระตาม บางวันพอใช้ บางวันไม่พอ ถัวๆกันไป ยิ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว ภาระก็เยอะ เวลาช็อต หมุนเงินไม่ทัน ก็ต้องไปหากู้ เคยไปกู้นอกระบบมาแล้ว โหดก็ต้องยอม เพราะคิดว่ากู้ธนาคารไม่ได้แน่ สลิปเงินเดือนก็ไม่มี รายได้ไม่คงที่ กู้ในระบบไม่ได้แน่นอน แต่ว่าไม่ เขาคิดผิด KBank มีสินเชื่อที่อาชีพอิสระกู้ได้ เขาไปสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารสาขาใกล้บ้าน เจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำสินเชื่อที่เหมาะกับเขา และแนะนำเพิ่มว่า ถ้ารับค่าจ้างเป็นเงินสดมา ก็ให้เอาเข้าบัญชี ให้มีเงินเข้าออก มีการเดินบัญชีอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ การสมัครขอสินเชื่อก็ง่ายมาก ทำผ่าน K Plus ได้เลย ไม่ต้องหาใครทำให้ ไม่ต้องโดนหักค่านายหน้า หากทำไม่เป็น ไปติดต่อที่สาขาเลยก็ได้ KBank ช่วยได้เมื่อช็อต